นี่ครับสองฝั่งก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณเนาะเพิ่นสิอยู่ทางเขาอยู่แล้วป๊าดเบิ่งตรงนี้ เบิ่งแผนแผนแผนมาให้เพิ่นเบิ่งดู เป็นความรู้สึกเหมือนอยู่หลวงพระบางอีหลีนะครับทุกคน เป็นเป็นมันวัดอิหยังสักอย่างเนาะของของหลวงพระบางนะ สิเป็นประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับทุกคนแบทอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับแบทสิพาทุกคนมาเบิ่งวัดต้องบอกว่าเป็นวัดที่ก่อตั้งพร้อมจังหวัดเลยนะครับผมอ่าชื่อวัดเนาะชื่อว่าวัดมหาชัยนะครับวัดมหาชัยนะครับเพิ่นสิมีจุดเด่นนะครับทุกคนก็คือพระธาตุเนาะ นี่นะครับจะเป็นพระธาตุ ไตรภูมินะครับทุกคนมีพระธาตุไตรภูมิแล้วก็อ่าด้านในก็จะมีพระธาตุองค์ที่บอกว่า เป็นสีชมพูนะครับคล้ายๆกลีบดอกบัวนะครับทุกคนแล้วก็จะมีอ่า หอพระบางเนาะซึ่งเพิ่นสีประดิษฐานนะครับพระบางเนาะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศโดยรวมนะครับแต่ว่าตอนแรกเดี๋ยวแบทขออนุญาตอ่ากราบสักการะเพิ่นก่อน ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมเด้อกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จุดนี้นะครับทุกคน ตามตำนานเนาะเพิ่นบอกว่าสมัยแต่แก่ที่ที่เพิ่นเอิ้นว่า ชื่อวัดเพิ่นชื่อว่าโนนธาตุเนาะเพราะว่ามันจะมีพระธาตุนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยได้แบบปรักหักพังลงนะครับเหลือเป็นแค่เป็นโนนดินนะทุกคนสิเป็นโนนดินนะครับซึ่งพระธาตุตัวนี้นะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นบรรจุนะครับพระบรมธาตุเนาะของเจ้าเมืองนะครับของเจ้าเมืองของอ่านคร อ่าเขื่อนขันกับแก้ววัวบานเนาะซึ่งเป็นชื่อเมืองเพิ่นตั้งแต่ก่อนนะครับผมหม้องนี้เพิ่นได้บรรจุ พระบรมธาตุเนาะของเจ้าเมืองเนาะสามคนนะครับเพิ่นบรรจุไว้ด้านนี้นะครับผู้ใดมานะครับก็สามารถเข้ามากราบสักการะตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเพิ่นเป็นเหมือนคนที่สร้างวัดนี้แรกๆนะครับผม เพิ่นจะมีเป็นเหมือนศาลตายายนะครับทุกคน เดี๋ยวแบบสิบอกเพิ่นก่อนเนาะว่าเออขออนุญาตเด้อจังซี่นะ อ๋อเพิ่นชื่อว่าเจ้าปู่ปางคำน่าจะเป็นชื่อของเจ้าเมืองนะครับเป็นชื่อของเจ้าเมือง คนแรกๆเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งจุดอื่นต่อนะครับทุกคนที่ประดิษฐานนะครับของ พระบางเนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอาณาจักรล้านช้างนะครับหรือว่าอยู่ที่หลวงพระบางประเทศลาวนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นเหมือนเวลาเอ่ออาณาจักรล้านช้างเพิ่นขยายไปตรงใดเนาะเพิ่นก็จะทรงนะครับพระบางเพื่อมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำอ่าแต่ละทีเนาะที่เพิ่นมาอันนี้คือ เพิ่นสิมีเป็นเหมือนประวัติวัดนะครับ ทุกคนผู้ใดมาเที่ยวนะครับก็ นี่ก็สามารถมา เข้ามาอ่านความเป็นมาได้นะครับ ตามปกติอ่ะเพิ่นสิมีพระบางแค่องค์เดียวนะครับ เหมือนอยู่ที่อ่าอุบลหรือว่าอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ก็คือสิมีแค่องค์เดียวแต่ว่าหมองนี้นะครับ พิเศษก็คือสิมีเป็นอ่าพระบางเนาะพระบางเดี๋ยวแบทอธิบายก่อนนะครับ ว่าพระบางนี่คือเป็น พระพุทธรูปเนาะปางห้ามญาตินะครับ ก็คือเป็นยืนนะครับ ทุกคนเป็นเป็นปางยืนนะครับ แต่ว่าหมองนี้พิเศษคือสิมีอยู่สององค์นะครับ ซึ่งเป็นแห่งเดียวในในประเทศเฮาเนาะที่ที่มีนะครับทุกคนนี่นะครับ เพิ่นเพิ่นก็สิบอกว่า ถูกอัญเชิญมาจากอ่า อัญเชิญพระบางนี่มาจากหนองคายนะครับ เป็นเป็นลูกหลานเนาะเชื้อสายพระวอพระตานะครับ ที่เพิ่นได้นำมาประดิษฐานไว้นี่นะครับ ทุกคน ไปเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งข้างในดีกว่าน่าจะมี น่าสนใจหลายอย่างนะครับ ทุกคน บรรยากาศวัดค่อนข้างจะเงียบดีนะครับ ทั้งที่ตรงเนี้ยทุกคนเบิ่ง ทุกคนเบิ่งตรงนี้ อันนี้คือเป็นบึงเนาะบึงอิหยังก่อนเขาเอิ้นบึงหนองบัวเนาะ ออกไปนี่คือเป็นบึงหนองบัวนะครับ ทุกคนจะเป็นบึงน้ำใหญ่ๆกลางเมืองเลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามและวัดเพิ่นค่อนข้างจะเงียบนะครับ โอ้ ตรงนี้มีหลวงปู่มั่นก็เคยมาพร้อมหลวงปู่มั่นเพิ่นมาจำพรรษาเมื่อปีสองสี่หกหกนะครับ ทุกคน นี่จะมีกุฏิหลวงปู่มั่นพร้อมแล้วก็ด้านในจะมีหอพระบางคู่นะครับเนาะแล้วก็ มีหอไตรกลางน้ำอืมหอไตรกลางน้ำที่อยู่ฝั่งนี้สวยมากเลยเบิ่ง นี่นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะเดินไป พระธาตุอีกองค์หนึ่งเนาะซึ่งเป็นสีแบบกลีบบัวนะครับ ทุกคนเป็นสีกลีบบัวนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังก็จะมีวิวเขาเนาะ วิวเขานะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นบึง เป็นหนองบัวนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเดินมา แป๊บหนึ่งนะทุกคนเราสิมาพบกับนะครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเป็นหอพระบางคู่นะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานเนาะของพระบางนะครับ ผมที่แบบได้เว้าไว้เนาะว่าเพิ่นเป็นเหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่กับอาณาจักรล้านช้างนะครับ ผม ซึ่งพิเศษหมองนี้นะครับทุกคนเพิ่นสิอ่ามีพระบางเนาะสององค์นะครับ มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ เพิ่นและนิยมนะครับสำหรับผู้ใดที่สิมามูเรื่องความรักนะครับ เรื่องคู่ครองนะครับหมองนี้เหมาะแฮงนะครับ ทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง อ่าด้านในนะครับว่าสิมีหยังนะครับ นี่นะครับทุกคน หอพระบางคู่เนาะ พระธาตุหลวงกาบแก้วบัวบานนะครับ ของวัดมหาชัยหนองบัวลำภูนะครับ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็น พระธาตุหลวงเนาะ ซึ่งเป็นสีแบบกลีบบัวนะครับทุกคนเดี๋ยวแพนให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย เนี่ย สีมื้อนี้แดดมันบ่ค่อยนั่นเนาะมันเลยสีอาจจะบ่ชัดมากนะครับ
พอดี
ข้างหน้าโอ้เบิ่งองค์ปู่กับองค์ย่านะครับเพิ่นเฝ้า เฝ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเนาะพระบางคู่นะครับ ผม ไปเดี๋ยวเราสิ ขึ้นไปกราบขอพรพระบางนะครับ ด้านบนนะครับ ทุกคน เป็นเป็นอะไรที่แบบ จะว่าเหมือนเหมือนอยู่หลวงพระบางบ่ เนาะเหมือนเหมือนเลยนะ ใช่ ตรงนี้เขาต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับผู้ใดสิเข้ามาเยี่ยมชมนะครับทุกคน นี่ครับสองฝั่งก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณเนาะเพิ่นสิอยู่ทางเขาอยู่แล้วป๊าดเบิ่งตรงนี้ เบิ่งแผนแผนแผนมาให้เพิ่นเบิ่งดู เป็นความรู้สึกเหมือนอยู่หลวงพระบางอีหลีนะครับทุกคน เป็นเป็นมันวัดอิหยังสักอย่างเนาะของของหลวงพระบางนะ สิเป็นประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับทุกคน พุทธบูชานะครับ ทำบุญเติมน้ำมันสะเดาะเคราะห์มานะเพิ่นว่า โอเค
ลูกขอเติมน้ำมันตะเกียง
อืม
บูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืมมีเสียงพร้อมอันนี้คือดีแท้
พระอริยสงฆ์สาวกทุกพระองค์ และองค์เทพเทวาทั่วสากลพิภพ ลูกขอเติมน้ำมันตะเกียง ให้ส่องสว่างในจิตใจ ให้แข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ สาธุ
เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านในเลยบ่ เนาะพาทุกคนบ่น่าเชื่อว่า
สา
เออ อันนี้คืออยู่ในตัวเมืองนะครับ ซึ่งแบบผ่านไปผ่านมาหลายรอบแฮงนะครับบ่บ่เคยเข้ามาเลยนะครับทุกคน ว้าว สวยมากเลย อ๋อ นี่เห็นไหม พระบางก็คืออยู่ด้านบนนะพระบางคู่สำไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาสิลองเบิ่งนะทุกคน อันนี้แบบอยู่ในเอิ้นว่าหอพระบางเนาะอยู่ที่วัดมหาชัยนะครับ ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ทุกคน ซึ่งเพิ่นมีอ่าพระบางเนาะประดิษฐานอยู่นะครับ สององค์นะครับ อยู่ที่นี่เนาะเดี๋ยวสิลองเสี่ยงทายเบิ่งนะครับลองอธิษฐานเบิ่งเนาะโอเคครับ โอ้ก็หนักอยู่เด้ <laughs> ก็ก็มีความหนักอยู่ความต้านอยู่นะครับ <laughs> คือหยัง
อันนี้คือหนั
อันนี้บ่ได้ดอกอัน
กลับคำกลับคำ
เธอถ้าขึ้นมันสิเป็นเวิงดอก อันนี้อันนี้บ่บ่ขึ้นแต่แรกก็บ่เป็นหยัง
มาร่วมทำบุญที่วัดมหาชัยในวันนี้ ขออำนวยอวยพรให้ท่านและครอบครัว จงเป็นผู้สมบูรณ์พูนสุข สิ่งใดที่เป็นทุกข์ก็ขอให้แคล้วคลาดปราศจากภัยผอง
จึงได้อัญเชิญขึ้นเกวียนนำมาถวายพระอาจารย์แสง ทำให้ชาวหนองบัวลำภูปลาบปลื้มดีใจเป็นที่สุด และเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ทุกคนก็อยากจะรู้ที่ไปที่มา หลวงพ่อพระบางคู่ จึงได้ร่วมกันที่จะพิสูจน์จากรอยจารึกที่ฐานของหลวงพ่อพระบางคู่ทั้งสององค์ ได้จารึกเอาไว้ว่า ศักราชได้ร้อยแปดสิบห้าตัวปีกาช้าง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระอาจารย์แสงธรรมสิโร เจ้าอาวาสวัดมหาชัยหรือวัดมหาธาตุไตรภูมิ พระอาจารย์แสงธรรมสิโร
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอั่นหอไตรเนาะหอไตรกลางน้ำนะครับ เป็นเป็นหอที่เพิ่นเก็บพวกอันคัมภีร์ใบลานพวกหรือว่าพระไตรปิฎกโบราณนะครับ มันสิอยู่ฝั่งทางทิศเหนือของวัดนะครับทุกคน พาไปนี่หลังจากที่เราขอพรพระบางนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหอไตรที่เพิ่นเก็บพวกคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับ ที่เพิ่นเอาไว้กลางน้ำเนาะเป็นเป็นหอไตรที่เป็นไม้นะครับทุกคนสิอยู่ฝั่งทิศเหนือนะครับของวัดเดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับ ทุกคนว่าสีงดงามส่ำใดนะครับไป สวัสดี งามงามเนาะ <laughs> สองงามไปเลย มุมกว้างๆของวัดนะครับ สวยเนาะ
สวยสวย
ถือว่าเป็นวัดสวยจังหวัดหนองบัวได้เลยนะครับ แล้วสำคัญคือมาง่ายแฮงนะครับทุกคน อยู่ใกล้ๆนึง ไปเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเราสิ ขึ้นไปชม เพิ่นว่าเป็นหอไตรติ หอไตรนะครับ อ๋อ นี่นี่ไงทุกคน นี่คือเพิ่นจะมีป้ายพร้อมนะครับ หอไตรกลางน้ำนะครับ โอ้โหสร้างขึ้นตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์นะทุกคน นี่นะครับ เพื่อใช้เก็บอ่าคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนานะครับ
เพราะว่าเพิ่นเขียนไว้ชัดเจนกับคนทั่วไปเขาได้นะสุ
แล้วอยู่ตรงกลางพร้อมทุกคนกลางน้ำนะครับ เพื่อเป็นแบบการหนีพวกปลวกพวกหยังเนาะเพิ่นสร้างไว้กลางน้ำนะครับ ทุกคน นี่โอ้สวยงามนะครับ ไปเดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปชมเลยครับ เข้าไปได้ไหมเนี่ย
มาตัวหลวงตาอยู่ในหันนี่
เต
มันกินไปปวดทำความสะอาด
ต้นอันนี้สาระ
มีสาระ
มี มีสาระทุกคนบางอันนี้ต้นนี้สิมักอยู่ตามวัดนะครับ ทุกคนหม่องอื่นปลูกบ่ได้เด้เพิ่นว่า ต้องอยู่วัดเท่านั้นนะครับ
แล้วมันเกิดหน่วยจั่งใดนี่เอาไป
มันออกดอกในต้นมันเอง
ดอกดอกงามมากเลยเห็นบ่ดอก
ถ้ามันขยายพันธุ์ด้วยวิธีใด
ไปเดี๋ยว อุ้ย
เอาหลวงตากวาดบ้านอยู่แม่ว่างั้น
หันแล้วเข้าไปใน
แบบอยู่กลางน้ำเลยอ่ะ ทุกคนเบิ่งเป็นแบบกลางน้ำเลยเด้ แต่บ่รู้ว่าจะเข้าไปได้บ่เนาะทุกคน
ได้
นี่หยังค่ะแล้ว
อันนี้เราขวดกินเด็ก
อืมแล้วแล้ว
มันจะใส่นอครับ
ผู้เลี้ยงครับ
<laughs> มาแต่ภูเวียงครับ
อ่าครับ
เข้าไปชมได้บ่ครับนี่
ส้มส้มอะไรได้ซ้ำนี่ครับ
ได้รอบๆแม่นบ่ได้เดินรอบๆอยู่แม่นบ่ครับ
บ่รอบรอบก็บ่มีหยังนะครับ
อ๋อ <laughs> พ่อเพิ่นจะปิดไว้แล้วเนาะ
ก็แบบเดียวกัน ครับครับบ่มี
อ๋อเป็นประมาณนี้ข้างในเพิ่นเก็บพวกอัน
มี อันพระธรรมแล้วก็มีพระพุทธรูปรูปหนึงเนี่ยผมก็บ่มีกุญแจเปิดให้มึง
อืมครับ ครับผม <laughs> บ่เป็นหยังดอกครับ
พระธรรมก็อยู่ในตู้พุ่นแล้วก็
ครับผม
อ๋อมาแต่ภูเวียง
โอ้เป็นแบบโบราณเลยเนาะทุกคนมึง หอไตเนาะเพิ่นเอิ้นหอไตกลางน้ำนะครับ
ใจกลางน้ำ
ปีนี้สองห้า หกแปดโอ้ หลายแล้วนี่เนาะ ร้อยกว่าปีเตี่ย
อันถึงดอก
หอไตรวัดมหาชัยนะครับทุกคน เหมียวไปแล้วนะ เออนุชกลับแล้วเด้อ เออนุชกลับแล้วนุชไปแล้วนะ โอเค อืมบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โบสถ์แม่นบ่
ห้อง
<laughs> เนี่ย
เออ
เดี๋ยว
วิหาร
วิหารวิหาร หลวงปู่แสงเพิ่นเหมือนเป็นเจ้าวัดคนแรกที่ที่สร้างวัดเลยมั้ง
ยะแสง
เออบุญบุญ ญาท่านแสงนี่
ไปเธอไปหากินข้าว
นี่นะครับ คือบรรยากาศรวมๆนะทุกคน นี่นะครับผู้ใดสิมากะ มาได้เลยเพราะใกล้มากนะครับ อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับทุกคน ไปไปนี่เดี๋ยวเราไป หาหมองกินข้าวกันนะครับทุกคน นี่นะครับผม